Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ กลับมาพบกับซันนี่ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ ในช่อง Ford by Sunny ค่ะ และวันนี้นะคะซันมีรถสวยๆ มาให้พี่ๆ ได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมากับเจ้าตัว Everest Titanium Plus ขับ สี่ นะคะ ในราคาจัดจำหน่าย หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สีพิเศษจะเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้ซันจะพาไปรับชมว่าตัวนี้ตกแต่งอะไรมาเพิ่มเติมถึงได้หล่อขนาดนี้นะคะ ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ซันด้วยนะคะ Let's go มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เราได้ทำการติดอักษร Everest เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยสุดๆเลย และมาพร้อมกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ อักษร F O R D ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อย่างเช่นคันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำขอบขาวนะคะ คุมโทนเลย และไฟหน้านะคะ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้ค่ะ พร้อมด้านหลังนะคะ เป็นรวงผึ้งนะคะ สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเราจะเป็นรูปทรง C cam ค่ะ มีไฟวิ่ง Daylight แบบนี้มาให้ด้วย พร้อมลูกแก้วนะคะ ไฟหน้านะคะออโต้มาให้แล้ว และมีไฟ auto high beam นะคะ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะคะ และไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้แล้วเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ และมาพร้อมกล้องหน้า สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ความอัจฉริยะของตัวเนี้ย เวลาเรากล้องเปื้อนใช่ไหมคะ เรากดปัดน้ำฝน เขาก็จะล้างตรงนี้มาให้ด้วยเลย มาพร้อมเรดาร์ตรวจจับคันข้างหน้านะคะ ทำงานควบคู่กับ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะคะ และเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้ามีมาให้ทั้งหมด หก จุดค่ะ พร้อมชุดแต่งนี่เลย ชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดยอดนิยมที่ลูกค้านิยมใส่กันมากๆ และคิ้วล้อของเรานะคะ ได้ทำการติดตั้งเข้าไปเป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วงล่างของเรานะคะเป็น quad link coil spring นะคะ ยางนะคะ ตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นยางซูแม็กค่ะ สเปคยาง สอง เจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ พร้อมแม็กเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้นะคะ ตามใจชอบเลย ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยนะคะ อันนี้แจ้งซันได้เลยค่ะ พร้อมนี่เลยค่ะ สัญลักษณ์ไบเทอร์โบนะคะ ตัวนี้สามารถระบายความร้อนได้จริงนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ไบเทอร์โบค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มาพร้อม blind spot นะคะนี่ แบบนี้เลย เตือนจุดอับสายตาตัวนี้เป็นประโยชน์ให้เรามากๆเลยนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมท Smart Keyless นะคะ เวลาที่เราจะปลดล็อกรถเราสามารถสอดมือแบบนี้ และเวลาที่เราจะล็อกรถเราก็สามารถกดแบบนี้ได้เลยค่ะ ติดตั้งครอบมือจับนะคะมาให้แล้ว นี่กันรอยเล็บกันรอยขีดข่วนของเราได้จริงนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ตัวนี้เราได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ มาพร้อมนี่ค่ะราวหลังคานะคะ และเราได้ทำการ แรปหลังคาครึ่งคันด้านบนนะคะ เป็นดำเงาเพื่อที่จะได้คุมโทนชุดแต่งเลยค่ะ พร้อมครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย กันรอยเล็บได้เป็นอย่างดีนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้เราได้ทำการติดสปอยเลอร์นะคะ เป็นในส่วนของชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ และไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อย พร้อมไฟท้าย signature ของในตัว Everest นะคะ ตัวนี้เป็นไฟเหมือนไฟมัสแตงค่ะ พร้อมอักษร Everest สวยงามสุดๆเลย และด้านท้ายนะคะ เราก็ติดตั้งสเกิร์ตหลังของชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ และตรงนี้เป็นท่อหลอกเพื่อความสวยงามนะคะ นี่ และฝาท้ายไฟฟ้าของเรานะคะ สามารถเปิดได้ทั้งหมด สี่ แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพวงมาลัยนะคะ กุญแจค่ะ หรือจะกดจากด้านนี้นะคะ และแบบที่สี่คือเตะเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านในกันดีกว่าค่ะ มาที่ด้านในกันนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังอย่างดีนะคะ ปรับได้ทั้งหมด หก ทิศทางเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ คู่หน้าเลย พร้อมพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนแรงค่ะ สามารถปรับได้ สี่ ระดับค่ะ หน่วงการขับขี่ตามความเร็วของผู้ขับขี่เลยนะคะ และหน้าปัดด้านหลังนะคะ เป็นเหมือนหน้าปัดในตัวท็อปของตัว Raptor เลยค่ะ เป็นดิจิตอลมาให้แล้วนะคะ สามารถตรวจเช็คแรงดันลมยางน้ำมัน lane keeping ก็จะขึ้นที่หน้าปัดเลยนะคะ และปุ่มตรงนี้ค่ะ เป็นปุ่มการตั้งค่าสำหรับหน้าปัดนะคะ ในส่วนของหน้าจอกลางนะคะ และมี Lane Keeping Adaptive Cruise Control นะคะ มาให้เรียบร้อยครบครันเลยค่ะ หน้าจอกลางของเราเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ หน้าจอนะคะเราสามารถดู Google Map ขึ้นที่หน้าจอได้เลย และดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จากด้านนี้เหมือนกันค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์อิสระซ้ายขวานะคะ สามารถปรับแยกกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะปรับทัชสกรีนที่หน้าจอนะคะ หรือว่าจะปรับ manual ตรงนี้ก็ได้ค่ะ มาพร้อม Wireless Charger ค่ะ มีมาให้แล้ว และตัวนี้นะคะของเราสุดพิเศษเลยเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter สิบ speed นะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะ smooth มากกว่านะคะนี่เบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าสามารถตั้ง auto hold ได้ด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะมี two high four high โฟโลนะคะ มีระบบช่วยจอดนะคะ เทียบข้างเข้าซอง อันนี้มีมาให้แล้วล้ำสุดๆเลยค่ะ และ signature อีกอย่างหนึ่งของตัวท็อปนะคะ ก็คือเขาจะมี moonroof มาให้แบบนี้นะคะ สามารถปรับได้ สอง ระดับ และสามารถเปิดกระจกขึ้นไปได้เลยนะคะ และมาที่เบาะแถว สอง แถว สาม สามารถพับได้เรียบสนิทนะคะ สามารถขนของไว้ของอะไรเนี่ยได้เต็มที่สุดๆ ถ้าเราไม่ได้นั่งนะคะ แต่ถ้าเรานั่งเราก็สามารถปรับขึ้นได้ปกติเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบรถ Ford นะคะ อยากออกรถ Ford สามารถสอบถามข้อมูลรถ ข้อมูลไฟแนนซ์นะคะ หรือจะเป็นข้อมูลชุดแต่ง โทรหาซันได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก เก้า สี่ หก สอง เก้า นะคะ หรือ add ไลน์ด้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวซันจะทิ้งช่องทางไว้ให้นะคะ add แล้วทักแชทได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย